หยุดนิสัยพวกนี้นะชีวิตจะดีบางทีเนี่ยหัวข้ออาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเบาๆไม่เห็นจะต้องอยากรู้อะไรเลยวันนี้ครูจะคุยแบบลึกซึ้งขึ้นนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มาจากในคอร์สเมื่อกี้นะคะคืออันที่หนึ่งเลยนะคะหยุดนิสัยที่โทษคนอื่นก่อนข้อที่หนึ่งเลยพูดตรงๆง่ายๆเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในบุคลิกภาพในตัวของเราเนี่ยนะคะจริงๆก็มีเขาเรียกว่าอะไรทุกคนเนี่ยจะมีความเป็นเด็กน้อยที่ยังไม่โตอยู่ในตัวเราและไอ้เด็กคนนี้เนี่ยนะคะตอนเด็กๆเวลาที่เราทำอะไรผิดเนี่ยเด็กคนนี้พอเรารู้สึกว่าตัวเล็กๆเนี่ยรู้สึกว่ารับผิดชอบอะไรไม่ได้นะคะเวลาทำอะไรผิดพลาดไปทำแก้วแตกจานตกใดๆแล้วรู้สึกว่ารับผิดชอบไม่ได้ก็จะมีการโบยกับคนอื่นนะรู้สึกว่ายังไม่กล้าที่จะกล้าหาญในการรับผิดชอบนะคะทีนี้เนี่ยเวลาที่เป็นพฤติกรรมแบบนี้เข้าไปเนี่ยตอนเด็กเราคุ้นชินเนาะในการที่ทำแบบนั้นอ่ะงั้นเนี่ยเวลาที่การที่เราไม่ผิดมันหมายความว่าเรารับผิดชอบชีวิตตัวเองไม่ได้คิดออกไหมอันนั้นเนี่ยพอมันรู้สึกแบบนั้นเนี่ยเราจะตัวเล็กมากๆเลยเพราะเราไม่สามารถจะสร้างชีวิตตัวเองได้สุดท้ายมันจะพาเราเข้าไปอยู่ในสภาวะของการเป็นเหยื่อแล้วเราจะแก้ได้อย่างไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มที่จะมีความกล้าหรือยกระดับความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเราเนี่ยกลับเข้ามาว่าในตอนเด็กเนี่ยเรามีสภาวะแบบนั้นก็จริงแต่ตอนนี้เราโตแล้วเราเป็นอิสระแล้วดังนั้นเนี่ยตอนนี้ฉันคิดใหม่ทำใหม่แล้วฉันก็รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้แล้วเรารับผิดชอบตัวเองได้แล้วนะคะรับผิดชอบในสิ่งในการกระทำของเราทั้งหมดได้แล้วนะคะดังนั้นเราก็ยืดอกไปเลยนะคะว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นดังนั้นต่อไปเนี่ยเราจะทำยังไงดีนะคะต่อไปเราจะทำไงดีเราจะไม่ยอมเป็นเหยื่อในตรงนั้นแล้วแบบโทษถ้าโทษคนอื่นมันไปต่อได้เนี่ยคนสำเร็จส่วนใหญ่ก็โทษกันหมดแล้วแหละนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็คือพอมันเกิดแบบนี้ขึ้นเราก็แค่ว่าเฮ้ยเราทำอะไรเราสร้างเหตุใหม่อะไรดีที่จะทำให้ชีวิตเราต่อไปได้อันนี้คือภาวะของการเป็นผู้ใหญ่ในตัวคุณนะคะอันที่สองเนี่ยหยุดสักทีนะไอ้เรื่องที่ มีความสุขบนความทุกข์ตัวเองเนี่ย <laughs> หมายความว่าเลิกเสพทุกข์ได้แล้วนะคะเป็นความคุ้นชินของสารเคมีในสมองของเราเนาะนะเพราะว่าในตอนเด็กไม่รู้เกิดมาในครอบครัวที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่นะคะเราก็มักจะเจอความท้าทายหรือความทุกข์ยากลำบากอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเนาะนะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราคุ้นชินกับความทุกข์ทีนี้เนี่ยพอคุ้นชินเนี่ยสมองมันได้รับเหมือนพูดง่ายๆสมองมันได้รับอาหารแบบนั้นบ่อยๆพอบ่อยๆเสร็จมันก็อยากได้รับอีกสารเคมีในร่างกายของเราเนี่ยมันหลั่งออกมาสารเคมีพวกนี้คือความเครียดเนาะแต่เราเครียดแบบไม่รู้ตัวแล้วประเด็นคือเราเครียดเรื่องชาวบ้าน ระวังให้ดีนะคะไอ้ปกติเรื่องของเราเนี่ยมันก็เครียดอยู่แล้วนะแต่ดันไปไถฟีดไปดูนั่นนี่นู่นเป็นเรื่องเครียดของชาวบ้านอีกนะคะเวลาที่เราเทรนให้สมองของเราเนี่ยได้รับเรื่องรู้พวกนี้เนี่ยมันมีสารเคมีที่ไหลตลอดเวลาดังนั้นเหมือนกับว่าเราเติมอาหารนะอาหารไอ้สมองของเราเนี่ยนะไปทางลบตลอดเวลาแล้วเขาก็แบบติดนะแล้วเขาก็อยากได้อีกทีนี้เนี่ยในวันใดที่เรามีความสุขดี สิ่งที่เกิดขึ้นนะอาการของโรคพวกนี้นะคะก็คือว่าจะรู้สึกว่าจะต้องหาเรื่องให้ตัวเองอะสักหน่อยหาเรื่องดราม่าให้กับตัวเองไปดูหนังที่จะได้ร้องไห้หน่อยสิ <laughs> หรือว่าแบบคนตีกันคนทะเลาะกันไปฟังหน่อยสิชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี่ยวันนี้ถ้าเราเองเนี่ย เป็นคนที่คิดลบเป็นคนขี้กังวลเป็นคนเครียดบ่อยๆอะไรเงี้ยหยุด ใช้คำว่าเป็นคนแบบนั้นก่อนนะออกไปก่อนคือเรามีอาการกังวลเป็นบางครั้งค่อยๆถอนสถานะเราจะไม่เป็นคนแบบนั้นแต่ถ้าบางคนสามารถจะเปลี่ยนตัวเองไปเลยนิยามใหม่ไปเลยว่าพี่เป็นคนร่าเริงแจ่มใสก็ได้แต่บางคนเนี่ยมันไม่สามารถกระโดดไปได้เลยไงดังนั้นเราค่อยๆไปในระหว่างทางก็ได้การรักไม่มีเงื่อนไขคือการที่เราสามารถโอบกอดเราเนี่ยโดยได้ด้วยทั้งข้อดีข้อเสียเราทั้งหมดเอ๊ะในขณะที่อะไรบางครั้งเราทำอะไรที่มันผิดพลาดที่มันไม่ดีหรือมันอะไรไปแล้วเราจะไปโอบกอดมันได้ยังไงคือเวลาบางทีเราถูกเลี้ยงมาก็คือว่า ต้องสอบได้ที่หนึ่งนะถึงจะได้ของรางวัลต้องเป็นเด็กดีนะพ่อถึงจะรักแม่ถึงจะรักต้องเป็นอย่างนั้นนะอย่างงู้นอย่างนี้เราถูกสร้างเงื่อนไขมาตั้งแต่เด็กอะพ่อแม่บอกว่าหนูต้องเป็นเด็กดีนะไม่งั้นแม่ไม่รักพ่อไม่รักนะเวลาเราไปสอนลูกคำพูดไหนใช้ได้คำพูดไหนเพราะว่าคุณรู้เลยว่าไอ้คำพูดบางคำพูดที่พ่อแม่ไม่ระวังมันติดมาถึงลูกแบบอายุ 30-40 มันยังแกะไม่ออกเลยว่าแบบอ๋อไอ้สิ่งนี้มันติดมาตั้งแต่เราตอนเด็กลูกต้องเป็นคนดีนะลูกต้องสอบได้นะพ่อถึงจะรักแม่ถึงจะรักทีนี้พอลูกก็รู้สึกว่าอ๋อฉันต้องเป็นอย่างนั้นเท่านั้นเราถึงจะอนุญาตที่จะเป็นที่รักนี่พอเราโตขึ้นมาเนี่ยเวลาที่เราทำอะไรที่มันผิดพลาดไปมนุษย์เราอะค่ะมันไม่ได้ทำถูกตลอดเวลามันก็มีการทำผิดบ้างถูกปะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราทำผิดแล้วเราก็รู้สึกว่าฉันอะมันไม่คู่ควรจะถูกรักแหละเพราะว่าเราถูกวางเงื่อนไขมาแล้วไงถ้าฉันไม่ดีพ่อไม่รักแม่ไม่รักดังนั้นแสดงว่าตอนนี้ฉันผิดอะฉันก็ไม่ควรจะรักตัวเองได้ มันกลายเป็นว่ารักตัวเองแบบมีเงื่อนไขคุณเข้าใจปะมันมีเงื่อนไขอยู่ว่าเธอต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เธอต้องเป็น perfectionist ฉันถึงจะรักเธอเธอต้องประสบความสำเร็จฉันถึงจะรักเธอเธอจะต้องเป็นคนที่คิดบวกมากๆฉันถึงจะรักเธอแต่วันไหนที่เธองอแงโยเยฉันจะเกลียดเธอที่สุดแต่ถ้าคุณเริ่มที่จะกับตัวเองเข้าใจว่าแบบ สุดท้ายอ๋ออย่างนี้แล้วเราก็โอบกอดตัวเองแบบไม่เป็นไรเลย เนี่ยมันเต็มแล้วคุณก็คนอื่นน่ะพอคุณเป็นอย่างนี้นะคุณเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดความรักอะเดี๋ยวเขาก็เข้ามาหาคุณ แต่เราไม่ได้ทำเพื่อให้เขาเข้าหานะแต่ว่า ใครๆก็อยากอยู่กับคนพลังงานดีใช่ป่ะใครๆก็อยากอยู่กับคนที่เป็นที่รักอ่ะมันก็เท่านั้นเองนะคะพอดแคสต์ครูอ่ะพูดว่าด้วยเรื่องของการรักตัวเองเนาะเพราะว่ามันพอดแคสต์ชื่อว่าฉันคือของขวัญจากจักรวาลซึ่งคอร์สนี้แบบดีมากดีมากๆเลยอ่ะเพราะว่า สิ่งที่มันเนี่ยเหมือนการที่เราโทษตัวเองมันหมายความว่าเราตัดสินตัวเองคุณรู้ไหมว่า ทำไมเราถึงเป็นคนที่ชอบตัดสินคนอื่นตัวเองไอ้คนอื่นตัดสินเรานะมันไม่เท่าไหร่นะมันไม่หนักเท่ากับเราตัดสินตัวเองว่าฉันเป็นคนอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ฉัน เป็นยังไงก็ตามเนี่ยที่ถ้ายิ่งตัดสินไปทางแย่เนี่ยมันจะแบบหนักมากนะพวกเนี้ยนะคือการที่จริงๆแล้วเนี่ยเรายังแบบรักตัวเองไม่เป็นแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะมันมีที่มาที่ไปของมันเราตัดสินตัวเองอ่ะเกิดจากการที่เราเติบโตมาในสถานที่โอ้นี่เหมือนในคอร์สเลย <laughs> ไปเรียนในคอร์สดีกว่านะคือมันมีที่มาของที่ไปของมันในนั้นนะคุณจะเข้าไปโอบกอดตัวเองได้อย่างสุดจิตสุดใจคุณจะสามารถที่จะแบบรักตัวเองในทุกๆแง่ของคุณอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องรักตัวเองไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นคนดี 100% เพียวแบบบริสุทธิ์ผุดผ่อง 100% คือมันไม่มีใครหรอกดี 100% ไม่มีใครเลว 100% แต่ทำยังไงที่เราจะโอบกอดเราในทุกๆด้านทุกๆมิติได้แล้วเข้าใจเลยว่าการเป็นมาเป็นไปในสถานการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากเหตุปัจจัยอะไรมันเป็นการโอบกอดตัวเองแบบ อย่างไม่มีข้อกังขาอย่างนี้ดีกว่านะคะก็ไปที่คอร์สนะฉันคือของขวัญจากจักรวาลคุณจะรักตัวเองแบบที่ว่าโอ้โหต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำร้ายตัวเองอีกแล้วในทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ไม่ทำอีกแล้วเพราะว่า มันดีเหลือเกินแล้วฉันก็รักเธอเหลือเกินแล้วก็ไม่ต้องการให้ใครมารักอีกแล้วหมายความว่าใครรักเนี่ยก็โอเคนะแต่ไม่ใช่โหยหาอีกแล้วแบบว่าทำสิ่งนี้บางทีเนี่ยวันก่อนเนี่ยลูกศิษย์ครูมาเรียนเมื่อวานมาเรียนเรื่องนั่งสมาธิ แล้วก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่าเวลาทำอะไรให้ลูกเนี่ย รู้สึกว่าลูกจะต้องรักตอบหรือว่าต้องมาตอบแทนบุญคุณอะไรต่างๆแต่ตั้งแต่ที่เรียนรู้กับครูแล้วก็เริ่มเข้าใจอะไรข้างในเนี่ยรู้สึกว่าไม่เป็นไรเลยวันนี้คือแบบพอมันเต็มด้วยตัวเองคือลูกจะรักหรือไม่รักหรือลูกจะตอบแทนหรือไม่ตอบแทนหรือจะดูแลหรือไม่เป็นไรเลยคือโอเคดูแลตัวเองได้มันเป็นการที่แบบเนี่ยมันเป็นการที่เติมตัวเองที่แบบเต็มมากๆเลยนะคะก็พอมันเป็นแบบนี้เสร็จเนี่ยทุกๆความสัมพันธ์มันดีหมดเลยอันนี้คือในแง่ของแม่ลูกหรือว่าในแง่ของแฟนอ่ะคุณเคยมีคู่ที่แบบว่าเติมยังไงก็ไม่เต็มไหมแบบว่าคือเอาใจยังไงก็ไม่เคยพอทำไงก็ไม่เคยดีพอสักอย่างหนึ่งอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การไม่พอตรงนั้นอ่ะมันไม่พอจากใจเราก่อนมันไม่ใช่เขาอ่ะคือเขาเติมยังไงไม่เต็มอยู่แล้วเพราะเราใจเราไม่เต็มอันนี้มันเกิดจากการที่พอเรารักตัวเองแบบตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ไม่ใช่แบบตัว <laughs> หมายถึงว่ามีไอ้มวลความรักเนี่ยมันใหญ่อบอวลอยู่ตรงเนี้ยนะคะมันจะเป็นอะไรที่ไอ้ตัวนี้แหละจะพาเราไปชีวิตเราจะไปไกลได้มากๆเลยจากการที่ไอ้มวลความรักใหญ่ๆของเรานี่แหละนะแล้วมันยังจะไปเผื่อแผ่เมตตาไปสู่คนอื่นด้วยคอร์สนี้นะคุณแนะนำทุกคนเรียนดีมากๆเพราะว่าพูดในเชิงของจิตวิทยาเข้าไปถึงรากลึกเลยว่ามันเกิดขึ้นพฤติกรรมนี้มาได้ยังไงจริงๆแล้วในส่วนใหญ่มาจากตั้งแต่ตอนเด็กนั่นแหละนะคะที่เราก็ฝังอะไรบางอย่างแล้วเราก็ปล่อยให้ไอ้เด็กไอ้ความเป็นเด็กอ่ะมันยังอยู่กับเราในปัจจุบันเนี้ยแล้วเราก็ทำอะไรโง่งี่เง่าบางอย่างในตัวเราที่ทำร้ายตัวเองทำร้ายคนอื่นจากการเป็นเด็กของเราอันนั้นไปแก้เรื่องนี้กับตัวเองนะในคอร์สชื่อว่าฉันคือของขวัญจากจักรวาลวันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะเข้าไปฟังนะคือ 4,500 บาทนะคะก็เป็นพอดแคสต์ประมาณตอนแรกครูจะให้3 EP ตอนนี้5 EP นะคะเพราะว่า มัน <laughs> ปลดล็อกแน่นอนดีมากค่ะแล้วก็เป็นพอดแคสต์เนี่ยข้อดีคือครูจะไม่ได้แวะคุยกับใครเป็นอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ครูก็จะคุยแล้วก็คุณก็จะฟังลื่นๆแล้วคิดตามไปได้นะคะแล้วก็ฟังย้ำฟังซ้ำฟังย้ำได้ตลอดชีวิตจะได้เข้าใจใครที่เป็นพ่อแม่ที่จะต้องเลี้ยงลูกแนะนำต้องฟังนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยมีผลมากการเลี้ยงดูในบ้านเราเนี่ยมีผลมากๆกับการที่เขาอ่ะจะสงสัยตัวเองหรือเขาจะรักตัวเองหรือเขาจะใช้ชีวิตด้วยความกลัวต่อไปดังนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็ควรจะเรียนนะคะหรือใครที่มีแนวโน้มจะเป็นซึมเศร้าใดๆนะคะหรือว่าเราชอบไปวนเรื่องทุกข์อะไรเยอะแยะเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งเราอยากจะไปไกลกว่านี้นะคะทำยังไงที่เราจะรักตัวเองจนกระทั่งว่าพาตัวเองไปไกลกว่านี้ไปเรียนคอร์สนี้ราคาดีมาก 4,000 บาท 4,500 บาท ถูกมากนะไปที่ inbox นะคะหรือ LINE แอด ครูพอลล่าได้เลยนะราคาดีที่สุดเลยนะคะ
ถ้าชอบคอนเทนต์หรือเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่ช่องครูพอลล่านักจิตวิทยากันเยอะๆนะคะ กดเลยตอนนี้ กดแล้วๆ <laughs> บ๊ายบาย